ตัดเพื่อน
ตัดเพื่อนอะจริง คือคือตอนเนี้ยผมเนี่ยจะโชว์หน้าทุกคนหน้าภูวินให้ดู
โอ้โห
นี่ที่ตัดผมแล้ว
มึงเปิดอลังการมาก
แล้วรู้สึกว่าโพเอ้ยเฮียพี่โอ้ยโทษทีตรงขยับ <laughs> ผมบอกว่าผมบอกเฮ้ยโอ้โหพี่ภูวินหน้าเด็กมาก แบบหน้าเด็กมากเลยเลยวันนี้เดี๋ยวจะมาเราเป็นที่แรกนะครับเป็นสื่อสัมภาษณ์แรกนะครับที่จะเห็นหน้าภูวินผมสั้นนะครับผมทุกคน
โอ้มึงจะเป็นสื่อสัมภาษณ์แรก
อยากเห็นไหมครับว่าทำผมสั้นขนาดไหน อยากเห็นไหมครับผม ถ้าอยากเห็นนะครับ วันนี้ครับบ๊ายบายครับเจอกัน
บาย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 
เนี่ยเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวให้ดูแวบเดี๋ยวแบบ อ่ะเห็นไหม
เห็นแล้วปิดไลฟ์ได้ปิดไลฟ์ได้ปิดไลฟ์
อ่ะเห็นแล้วนะ อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วใช่ไหม นี่ครับพี่เราเขาเรียกว่าเรียกยอดก่อนเรียกยอดก่อน
อ๋อเรียกยอดเรียกยอด
ยอดไม่ถึงเราไม่เปิดยอดไม่ถึงเราไม่เปิด
อันนี้ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
อันนี้ให้เห็นแค่นิ้วก้อยก่อน
นั่นน่ะ ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
โอ้ยไม่ได้ต้องหนึ่งแสนถึงจะเปิดหน้า
โอ้โหโอ้โหหนึ่งแสนแล้วหนึ่งแสนแล้ว
อ๋อเยอะไปเหรอ
เยอะไปเยอะไปอ่า สัก สองหมื่นห้าเนี่ยแล้วเราเปิดหน้าให้ดู
โอ้โหโอ้โหอันนี้เหมือนเราเวลาไปไลฟ์
คือทุกคนคือทุกคน ถ้า
แอปต่างๆเลยนะ
ถูกทุกคนคือทุกคนจะว้าวมากเพราะว่าทุกคนไม่น่าเคยเห็นอุ้ยไม่เคยเห็นไหม
กูไม่เคยตัดสั้นขนาดนี้มาก่อนชีวิตเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย
กูผม ผมสั้นเท่านี้ตอนที่เกิดอะ ตอนที่แบบเกิดมาแล้วไม่มีผมอะอันนั้นอะ
จริงเหรอ
เออ
เป็นไงล่ะอิจฉาปะล่ะอิจฉาผมปะล่ะผมได้เห็นคนแรกแล้วเนี่ยอิจฉาเปล่า
โอ้โห
แฟนคลับพี่ชื่ออะไรนะ
วินนี่วินนี่
เออวินนี่อิจฉาเปล่า วินนี่ก็ไม่เห็นนะโฟนณัฐวัฒน์เห็นคนแรกนะวินนี่ ตั้งแต่เกิดมาเขายังไม่เคยตัดเลยนะ
สายด่วนเข้ามาแล้วนะ
อ่าสองหมื่นสามแล้วครับสองหมื่นสามแล้วนะครับผม
อ๋ออันนี้คือเรียกเพื่อนเขาไม่เรียกเพื่อนอยู่
เรียกเพื่อนมานะครับอีกสองพันนะครับ อยากดูอยากดู อ่ะให้ดูให้ดูเสี้ยวนะ อ่าดี
อืม
ให้ดูหู หู นี่เป็นไงล่ะ สองหมื่นสามเหลืออีกหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนนะครับผม สิบ ก็คือเป็นเป็นลัทธิผมสั้นแล้วนะ
กูไม่ได้อยากเข้าเลยลัทธิเนี้ย
ทำไมต้องตัดอยากรู้
อ๋อเออ
ทำไมต้องตัด
ไอ้พูดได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 ้แหละ
พูดได้พูดได้ว่า
พูดได้แหละไม่เป็นไรละเพราะว่าถ้ากูจะโดนกูโดนไปละคือว่าเอ่อโปรเจกต์โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่
อ่าโปรเจกต์ใหม่อ๋อโปรเจกต์ใหม่
เออโปรเจกต์ใหม่ใช่ใช่แต่ว่าโปรเจกต์อะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม อ่ารอลุ้นเอานะว่า
ใช่
โหอันนี้คือลุคที่ไม่เคยเห็นไม่เคยตัดตั้งแต่เกิด
ใช่
เรียกทรงผมนี้ว่า
เออ ผมสั้น
เฮ้ยจะถึงแล้วสองหมื่นสี่แล้วเหลืออีกหนึ่งพันละ เหลืออีกหนึ่งพันละ
เฮ้ยมันเรียกยอดอย่างนี้ได้จริงๆเหรอวะ
เหลืออีกหนึ่งพันแล้ว
มันเรียกอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เรียกได้ดิโห
โอ้เข้าหลังกลัวแท็กติกนี้ไปใช้แล้ว
นี่นะคนเขาเรียกอะไรวินนี่กำลังมามาดูเลยนะเนี่ยวินนี่วินนี่ วินนี่นะครับ ฝากตามนะครับฝากตามวินนี่นะครับทุกคนไม่ใช่วินนี่สตาร์นะไม่ใช่นะหมายถึงวินนี่แฟนคลับภูวินนะฝากตามเลยนะครับผม
ฝากตามสตางค์มาด้วยตอนเนี้ย
อ่าฝากตามสตาร์ด้วย สองหมื่นสี่ละใกล้ละอีกนิดนึง แต่ว่าอีก อีกประมาณสองนาทีจะปิดไลฟ์ละอ่ะ เออเล็ง
ถ้าก็คือถ้าไม่ถึงถ้าไม่ถึงภายในสองนาทีก็คือปิดไลฟ์อ่า
เลยถ้าไม่ถึงถ้าไม่ถึงปิดไลฟ์ละ สองนาทีนะ สามแล้วอีกเจ็ดร้อยอีกเจ็ดร้อย โฟร์โฟร์โคตรขิงอ่าเป็นไงล่ะอืมเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ใกล้ละ ใกล้ละฮ่าฮ่าฮ่าหมายถึงใกล้เกียรติไอ้โฟร์ <laughs> พาวเอา
เนี่ยแต่ก่อน
นี่อีกสี่ร้อย
แต่ก่อนคอนโด
แต่ก่อนอ๋อ อ๋อนี่คือเราอยู่ เราอยู่หัวหินใช่ไหม
ใช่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 แต่ก่อน
อ๋อ ใช่ไหม
แต่ก่อนเอ่อ อยู่หัวหินแล้วก็ค่อยย้ายไปพัทยาแต่รู้สึกไม่พอใจก็เลยไปซื้อบ้านพักต่างอากาศที่เอ่อเขาใหญ่
อืม อ๋อ
แต่ว่า พอดีแบบรู้สึกว่าบ้านที่เขาใหญ่มันเล็กไป อ่าก็เลยแบบเอ่อไปซื้อบ้านที่เชียงใหม่แทน
อ่า แล้วตกลงตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่เอ่อ ตอนนี้กำลังขับรถอยู่อยู่บนทางด่วนกำลังจะถึงเอ่อญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่เนี่ยขับข้ามทะเลอยู่นะเอออีกนิดนึง
คือ อ่าญี่ปุ่นคือกูต้อง
อีกนิดนึงถึงญี่ปุ่นใช่
คือต้อง กูต้องยังไงวะต้องเล่น <laughs> เฮ้ยแต่ตอนนี้นะครับถึงสองหมื่นห้าแล้ว
ไอ้เหี้ยถึงจริงไหมเนี่ย
และ เราถึงสองหมื่นห้าสามร้อยเนี่ยเดี๋ยวเขาด่าผมถ้าไม่เปิด เราถึงเวลาเลยครับเฮ้ยแต่เขาขับรถอยู่นะครับเขาไม่สามารถมองกล้องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ พร้อมยังครับ พร้อมหรือยังครับ
โหเปิดจะได้ใหญ่เลย
พร้อมหรือยังครับ
มึงเปิดใหญ่มาก สวัสดีครับ
นี่ น่ารักไหม ทุกคนน่ารักมากเลย
โอ้กู ไม่แล้วประเด็นนะไอ้โฟร์อะ
ขับรถไปน่ารักมากเลยขับรถไป
โฟร์คือมันมันเห็นใช่ปะ
เออ
แล้วคำพูดแรกที่มันพูดกับผมนะ โห หน้าเด็กมากเลย
จริง จริงผมว่าผมว่าผมคิดว่าผมว่าผมเป็นหม่าหมีภูวินน่ะ คือแบบถ้าผมถ้าเป็นหม่าหมีภู
มึงเป็นแบบนี้กูเลยเหรอ
คือช็อตเมื่อกี้หม่าหมีคือหม่าหมีชื่ออะไรนะวินนี่อ่ะ
อ่าอ่า
คือแบบกรี๊ดแบบอ้าอ้าอ้าอย่างงี้แล้ว
ก็คือน้องเลยกูไม่เหลือความเป็น
เฮ้ยคือตอนนี้ผมหน้า
ความเป็นผมยาวความเป็นอะไรละ
เฮ้ยผมหน้าแก่เท่าพี่นะเอ้ยหน้าเด็กเท่าพี่แล้วดิ
แค่ท้องกู
ตอนตอนพี่หน้าเด็กกว่าผมนี่เห็นไหมเขาคนคอมเมนต์ว่าน่ารักมากน่ารักมากโอ้โหน่ารักมากฮ่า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 
แป๊บนึงนะ เอาแล้ว
น่ารัก
หมดกันภาพลักษณ์ที่สร้าง
เดี๋ยวรอรอรอเซ็ตผมก่อนรอเซ็ตผมแล้วจะอยู่ไม่ได้
เนี่ยภาพที่สร้างบวกร่างที่เป็นเนี่ย ตอนนี้หายหมดละ โอ้โหไอจีพยายามเปลี่ยนมาตั้งปีสองปีให้เป็นคนที่ ดูคูลขึ้น
เออ
เออ
แต่ว่า
แต่ว่าดันเป็นคนหน้าหวานนะดิเป็นคนน่ารักเนี่ยเจอแต่บทเวลาเล่นคู่ใครก็เจอเจอแต่บทน่ารักน่ารัก
อ่า
ไม่ค่อยเจอบทแบบเก๊กๆยืนนิ่งๆสักเท่าไหร่
อ่า
แล้วเนี่ยตัดผมสั้นแล้วโอ้เศร้าเลย
แต่น่ารักนะ
เนี่ยกลายเป็น อะไรนะเขา เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรนะน้องน้องเหมียวปะน้องเหมียวผู้
น้อง น้องเหมียวน้องเหมียว
น้องผู้ปะเออ
น้อง น้องปูน้องปูน้องปู
จบกันในน้องพีมที่เขา ต้องมาเขาเรียกว่าอะไรน้องพีมที่มามัดจุก
น้องพีม
ไม่มีละ
อ๋อน้องพีอ๋อมาจุกไม่ได้แล้ว
มัดจุกไม่ได้ละ เออผมสั้นไปละ
แต่ว่าน่ารักไหมทุกคนผมว่ามันน่ารักมากเลยนะ
อ๋อผมเหรอครับผม
ฮะ
ไม่เอาไม่เล่น ไม่เอาอันนี้ไม่เล่นตัดทิ้ง
หมายถึงพี่ครับน่ารักจังเลย เออ
อย่าขนลุกว่าไม่เอาดีกว่าอย่าเลย
นี่แล้ว เรามาเดี๋ยวโชว์ เดี๋ยวโชว์หน้าเต็มๆก่อนเดี๋ยวรอจอดรถก่อนแล้วจะโชว์หน้าหล่อๆเต็มๆก่อนเมื่อกี้เห็นไหมแค่เสียวหน้า
รอจอดรถกัน
รอจอดรถก่อนนะครับผมทุกคน
อีกสิบห้านาทีรอไปก่อนแล้วกัน ใกล้ถึงละ
ครับผม
ไม่กันไม่
อุ้ยชีวิต มาดูนะครับว่าใครมาดูบ้างนะครับ
มันไม่น่าวางได้ปะตรงนั้นนะ
นุกนุก วี ไอ พี
โหพี่นุก วี ไอ พี นี่จริงๆแล้วแก๊งเราเนี่ยขาด คนผมสั้น อยู่สองคนนะ
ใครบ้าง
ถ้าเป็นแก๊งเราสี่คนแก๊งเมกาผมมูจมโพใช่ปะขาดไอ้เจมนะ
อ่า ไอเจม
เหลือไอ้เจมต้องตัดต้องตัดผมสั้นแล้วนะ
โหไอเจมผมสั้นเหรออ่าลองดู
เออ แล้วก็อีกคนนึงแก๊งเราสามคน
คือ
เอ้ยวันนั้นวันนั้นได้ชื่อแล้วไอ้สตังค์มันดูชอบ
สตางค์ แก๊งตัวเมียเหรอ
แก๊ง
แก๊งอะไรนะ
แก๊งเหงาแก๊งเหงา
อ๋อแก๊งเหงา
โอ้โห พูดชื่อมาซะ แก๊งเหงาแก๊งเหงาสตังค์ดูชอบชื่อนี้เหลือสตังค์อีกคนหนึ่งที่
อ่า
ยังไม่ได้ตัดผม
อ่า เหลือสตางค์อีกคนนึงโอ้ยแต่พี่แกน่าทรงกดผมสั้นยากมากอ่ะ
หรือ ไม่เรามีวิธีเว้ยคือ
คืออะไร
ห้อง ห้องมันใช่ปะ เราต้องไปตอนกลางคืนเว้ย
อ๋อไปเล่มผมไงไปเล่ม
เราต้องไปเล็มผมเออเพื่อที่เราเราเลยไม่เก่งหรอกเราไม่ใช่ช่างตัดผมถูกปะแต่เราเราเราเล็มให้มันสั้นเลยเว้ยแล้วมันก็เลยจะบังคับมันพอมันแหว่งปุ๊บมันก็จะถูกบังคับให้ไปตัดผมสั้นอ่านี่
อ่า เออน่าสนใจ
แผนการของเรา
น่าสนใจแต่ว่าผิดกฎหมายไหมเนี่ย
ไม่ผิดเพราะว่าสนิทกันเพราะเป็นเพื่อนสนิทอ่า
ไม่ผิด อ๋อถูก อ๋อถูกเพราะว่าสนิทกันเพราะไม่ผิดกฎหมาย
เพราะเป็นเพื่อนสนิท ถ้าถ้าถ้าไม่สนิทถ้าไม่รู้จักผิดกฎหมายอ่าแต่
อ่า
เป็นเพื่อนสนิท เดี๋ยวมันแค่ด่าเราเลยมันแค่ด่าเราแหละ
อ่า
เออ มันไม่เอาความหรอก
ไม่เอาความนะ
มั้ง
นี่มีพี่สกายไปดูด้วย
สวัสดีครับ
พี่สกายสวัสดีครับผม พี่สกายแต่ผมสั้นไหมครับ ชวนแล้วตีเข้าผมสั้นนะครับผม
แล้วก่อนหน้านี้กูกูแอนตี้ผมสั้นมากเลยนะกูพูดในรวมพลแฟนคลับไว้ด้วยว่าแบบเฮ้ย
ทำทำไมอ่ะ
ผมสั้นเนี่ยเอ่อผมไม่ตัดนะคนอื่นเขาตัดเยอะแล้ว
อืม
ผมสวนเทรนด์ผมไว้ผมยาว
อ่าสนเทน แต่ว่าไม่ได้
ไว้ผมยาวปุ๊บ นั่นแหละสองเดือนเท่านั้นแหละโดนสกัดดาวรุ่งเลย
แต่ผมจะไว้ผมยาวเลยนะผมสวนเทรนแล้ว
อ๋อจะสวนเทรนด์แล้วเหรอ
ตอนนี้เทรนมาผมสั้นแล้วใช่ไหม
อ่า
ผมสวนเทรนเลย
อ่า
ผมไว้ผมยาวเลยผมจะไม่ตัดละ
อืม โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะสลับกันละ
เฮ้ยหรือ อันนี้คือเตรียมโปรเจกต์อะไรปะเนี่ย
โปรเจกต์ครับ
โปรเจกต์โปรเจกต์อะไร
ใช่
ซีรีส์หนัง
ก็คือ <laughs> ไม่มีละคือเบื่อก็อยากไว้ผมสั้นเบื่อผมสั้นแล้วก็อยากผมยาว ถ้าสมมติเบื่อผมยาวเดี๋ยวก็จะตัดผมสั้นเองอะ
อุ๊ย แต่กูว่าอย่างหนึ่งว่ามันจะมีอย่างหนึ่งที่เหมาะกับมึงเว้ยกูอยากเห็นมึงทำ
ทำอะไร
ย้อมผม
เฮ้ยน่าสนใจเดี๋ยวไปย้อมเลยพรุ่งนี้
ทำไมต้องย้อมพรุ่งนี้เราย้อมตอนนี้เลยสิ
โอ้ย้อมตอนนี้เลยเหรอพี่
เออ
เดี๋ยวพี่ถาจะด่าเอาเลยสิ <laughs> คือเมื่อกี้ผมนั่งในร้านด้วยแล้วทีเนี้ย
เออ
มันก็มีทาสีเออเขาเรียกอะไรนะ
ชาร์จสีชาร์จสี
ชาเออชาร์จสีผมอ่ะ มันก็มีสีทองสีน้ำตาลสีผมก็เลยบอกพี่ครับผมขอลองดูได้ไหมว่าผมผมเนี่ยเหมาะกับสีไหนแล้วผมก็เทียบดู มันยังไม่เหมาะสักสีเลย
แต่กูว่ามีสีหนึ่งเหมาะกับมึงเว้ย
สีอะไร
สีน้ำเงิน
สี <laughs> สีน้ำเงินเลยเหรอ
สีน้ำเงิน
โหมันจะหนักไปเลยพี่ชาย
เอาไม่ลองไม่รู้ว่าวะ
ลองได้ไหมลองวันหนึ่งแล้วก็ยอมกลับ
เออนี่
ขอพี่ถา
ลองวันหนึ่งไม่เสียหายเผื่อมันดีก็ไว้ต่อไม่ดีก็แค่ย้อมกลับเป็นสีดำถูกปะล่ะ
น่าสนใจ
หรือว่าย้อมเป็นสีแดงดี
โอ้สีแดงไม่ไหววะ สีสีแดงก็ได้อยู่ได้บอลชอนอยู่แต่ว่า <laughs> บอลชอนได้อยู่แต่ว่าเซราวีจะไม่ได้ <laughs>
<laughs>
เซราวีจะไม่ได้ได้แค่บอลชอน
เออเออ
เออ
เอองั้นต้องงั้นต้องสีพื้นๆแบบสีน้ำตาลอ่าสีน้ำตาลอ่อนๆไหม
ต้องสี เออสีน้ำตาลสีอะไรเงี้ยเออผมว่าผมอยากย้อมสีน้ำตาลอยู่นะ
อ่า
อืมมาจี้เกินนี่ Touch your note if you like Gemini
อย่านะอย่านะเล่นกับระบบเยอะเดี๋ยวต้องไปร้องเพลงง้องอเขาอีกนะ
<laughs> ร้องเพลงง้อเหรอ
อืม
<coughs> ทู เค พาคิน
โอเคเอาพี่นัทมาดีจ้า
เอาพี่เนี่ย
เฮ้ยพี่นัท happy birthday จ้ะ
เอามันมันเกิดพี่เหรอ
ใช่วันนี้วันเกิดพี่นัท
เอา Happy Birthday ครับขอให้มีความสุขกับคนที่พี่รักนะครับผมขอให้อ่าพี่มีความสุขมากๆนะครับขอให้พี่ประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่อยากจะทำนะครับผม
ครับ
ขอให้พี่รวยรวยรวยปังๆครับ
ปัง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 
ภูวินหน้าเด็กมากเลยทุกคน
กูรู้ <laughs> กูรู้แล้ว
หน้าเด็กมากเลยอ่ะเออชอบอ่ะ ผมเข้าใจความเป็นแบบบีแล้ว ผมเข้าใจแล้ว
มึงจะโดนกูตกไม่ได้
โดนภูวินตก
<laughs> มึงโดนกูตกไม่ได้
ตัด อ่าตัดผมสั้นแล้วภูวินตัดผมสั้นแล้วโดนตกแล้วทุกคนตายแล้วอันนี้ตายแล้วเป็นวินนี่เดี๋ยวภูวินนี่ใช่ไหม
ไม่ได้ ใช่ใช่
เออเป็นวินนี่แล้ว
มึง มึงโดนพี่ฟิลิกตกอันนั้นโอเค แต่มึงโดนกูตกไม่ได้
เฮ้ย ชอบอ่ะ นี่เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้โป้
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ ขอโทษขอโทษ
เกือบเกือบเกือบ
เกือบเกือบแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มึงเปิดไม่ได้มึงโชว์ไม่ได้โชว์ไม่ได้
เกือบแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออไม่ได้ไม่ได้ชอบไม่ได้ก็คือเห็นหน้าบิลบอร์ดภูวิน
Jai.
โอเค โยนโลโฮ โอเคครับทุกคนผมไปแล้วเดี๋ยวภูวินน่าจะมาอัปเดตทรงผมใน ไอ จี เขานะก็ไปตามได้เขาน่าจะถ่ายลง ไอ จี ให้ดูดูกันอยู่ก็ไปไปไปตามกันได้นี่ นี่น่ารักแบ๊วใสๆวัยมัธยมมากเลย
จริงวัยมัธยมสุดๆ อย่างก็ย้อนวัยไปสิบหกสิบเจ็ด
จริง
อืม
บ๊ายบายเจอกันนะครับผมทุกคน
เจอกันครับ
จ้า